เอาวันนี้น้องนาวามาตัดผักกับยายน้อย
อืม อืม โอ้ย งามไหม
วันนี้เรามีนางแบบเป็นยายน้อย
พี่บ่าวไปกินด้วยนะ
น่าดูสิอย่างใหญ่เลยลูก จับเลยเด้อ จับเลยลูก
เอาละ
อันนี้พี่วามาทำอะไรคะ
ค่ะค่ะ
เก็บผักอันนี้เป็นสวนผักของใครของยายน้อย เวลาคุณแม่
เวลาคุณแม่นี่อะไร
เนี่ยเป็นมะเขือค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้อยู่ใกล้แล้วเนี่ย
พอดีดีผักกระได
ไปแล้ว
เอาไปอันนี้
ได้แล้ว กดวันนี้แม่แนนจะมา เก็บมะเขือกับพี่วา
ครับผมจ้ะ
มะเขือยายน้อยดกมาก
โอ้เอาใช่เอาแน่ดิเก็บเอาเนี่ย เก็บเอาไปเนี่ยบอกยา เก็บไปขายแล้ว โอ้ยหัว
เห็นหน้าแม่ไหม ได้ไหม ออกแรงนิดนึง เออนั่นแหละอ่ะใส่ตะกร้า
มานิดเดียวเอง ไม่หัวจุกเลยอ่ะ
ลูกใหญ่เลย
อาตังลุยโอ้ยดูผักตังโอ้โห
อุ้ย
เก่งเก่งเก่ง
ไปหา